เป็นภาพบรรยากาศของการบวชเนาะ เมืองไทยก็บวชโครงการ 3,000 รูป ทั่วไทย ตอนนี้ก็มาปฏิบัติธรรม นั่งสมาธิกันตัวตรงเลย แล้วก็มาฝึกยูจีไฟ ความดีสากลเนาะ สะอาดระเบียบสุภาพตรงต่อเวลาและสมาธิเป็นพื้นฐานของความดี ก็ถือโอกาสได้มาเข้าสู่หลักสูตรของการฝึก สำหรับพระเนาะที่บวช 3,000 รูปทั่วไทย โครงการต่างประเทศนะที่อินเดียก็มีบวช500 รูป ตามในภาพนี่แหละ ไม่น่าเชื่อนะคนอินเดีย บวชมาแล้วเป็นระบบเป็นระเบียบเรียบร้อยตั้งใจสวดมนต์นั่งสมาธิ ดูแล้วปลื้มปิติเนาะ ที่เหลืองอลามทั้งประเทศอินเดียนะ เห็นภาพก็อนุโมทนา วันที่ 22 นี้เป็นวัน เกิด 80 ปีเนาะ ของหลวงพ่อทัตตชีโว พระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตะเนี่ยต้องบอกว่า ท่านนี่เป็นนักสู้จริงๆนะ สมัยก่อนดูประวัตินี่ตั้งแต่เจอหลวงพ่อธรรมะที่ วิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนาะ ท่านเป็นศิษย์รุ่นพี่ หลวงพ่อธรรมะเป็นศิษย์รุ่นน้อง หลวงพ่อทัตตะนี่ท่านก็เรียน โอ้โห เรียนดาบเรียนมวย นักต่อสู้เหมือนกันสมัยก่อน ตกเย็นมาก็จะชวนหลวงพ่อธรรมะไป กินเหล้าแหละเป็นนักเรียนนะเนาะ แต่หลวงพ่อธรรมะนี่บอกผมถือศีล แล้วก็สุดท้ายก็ต้องยอม ยอมหลวงพ่อธรรมะ ศรัทธาในตัวหลวงพ่อธรรมะเนาะ เพราะชวนไปกินเหล้าไม่ไปชวนไปเที่ยวไม่ไป มีแต่ชวนไปวัดนะ ท่านก็ศรัทธาในตัวหลวงพ่อธรรมะ ก็มาศึกษาที่บ้านธรรมะประสิทธิ์มาเจอคุณยาย คุณยายก็ต้องบอกว่าฝึก อบรมหลวงพ่อทัตตะนี่เนาะ จากคนห้าวๆนะคนไฟแรง จนเป็นคนเรียบร้อยนะแล้วก็ได้มาบวช ได้มาสร้างวัดพระธรรมกาย ได้มาดูแลได้มาบุกเบิกเนาะ หลวงพ่อทัตตชีโวเนี่ย เห็นท่านแล้วนะหัวใจนักสู้เนาะ พูดถึง หนังสือที่ท่านผลิตมาเนี่ยในแต่ละวันแต่ละวันเนี่ย ท่านเขียนหนังสือให้กับลูกศิษย์ลูกหา ได้ศึกษากันเนี่ยไม่รู้กี่เล่มเลยนะ เยอะมากเพราะท่าน สมัยก่อนเป็นนักศึกษานัก อ่านนะ บอกว่าในห้องสมุดที่กาญจนบุรีนี่อ่านจนหมดนะชอบอ่านหนังสือ พูดถึงพระไตรปิฎกแล้วท่านก็แตกฉาน อ่านนี่ต้องบอกว่าน่าจะเป็นร้อยรอบนะ ท่านอ่านแล้วอ่านอีกจากพระไตรปิฎกตรงไหนติดตรงไหนขัดก็ถามคุณยาย คุณยายก็จะ ไปช่วยดูให้ว่าคำนี้แปลว่าอะไรความลึกซึ้ง ของคำนี้ระดับไหนอะไรประมาณนี้ ท่านก็ได้ความรู้ทั้งส่วนหยาบส่วนละเอียดนะจากคุณยายมา เพราะฉะนั้นการเทศของหลวงพ่อทัตตานี่ต้องบอกว่านั่งไปเถอะนะท่านอธิบายละเอียดเลยนะ หามือจับยากมาก ถ้าได้นั่งเทศเมื่อไหร่นี่คนนั่งฟังไม่ลุกนี่ โอกาสที่ท่านจะลุกหนีไม่ ยากมาก พอเทศทีนี่ที่ผ่านมานี่เทศให้กับ ศูนย์สาขาต่างประเทศนี่ต้องบอกว่า 7-8 ชั่วโมง หาตัวจับยากมาก ก็วันที่ 22 นี้เป็นวันเกิด หลวงพ่อท่านเนาะ มันเปิดครบรอบ ก็ ที่กาญจนบุรีก็มีโครงการตักบาตรพระ 10,000 รูปนะวันที่ 21 นี้อีกไม่กี่วันเนี้ยนะที่กาญจนบุรีเป็นบ้านเกิดของหลวงพ่อทัตตชีโว เมื่อปีที่แล้วก็จัดนะ ประทับใจแล้วก็ปลื้มปิติกันนะแล้วก็ เป็นภาพเนาะ สวยงาม ที่เมืองกาญจนบุรีเนาะ เป็นเมืองประวัติศาสตร์และเป็นเมืองที่ น่าไปเที่ยว น่าไปชม เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมเนาะไปตักบาตรด้วยกันไปเอาบุญใหญ่ที่กาญจนบุรีเนาะ ต้องบอกว่าเป็นภาพบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้นอีกไม่กี่วันนี้นะก็ไปเอาบุญด้วยกัน